ไม่มีอะไรเยอะนะครับไม่มีอะไรเยอะเรื่องราวต่างๆมันผ่านไปนะครับ สำหรับตาชาญนะครับที่มาอยู่ กับลุงกับป้านะครับตอนแรกๆนะครับ ก็ เราอยู่ก็เหมือนกับพ่อนะครับตาชาญก็เหมือนกับพ่อลุงนะครับเหมือนพ่อป้านะครับแล้วก็อยู่ดูแลท่านนะครับ แต่วันหนึ่งนะครับวันหนึ่ง นะท่านมีปัญหา นะครับท่านมีปัญหากับยายนะครับ ไม่สบายใจนะครับท่านก็มาอยู่กับลุงกับป้านะครับมาคอยให้กำลังใจ ลุงกับป้านะครับที่บ้าน แต่หลังจากที่ลุงกับป้านะครับย้ายองค์ปู่ปาริจิตนะครับมาที่ จำปาดงนะครับจำปาดง นะ ตาชาญก็คงจะอยู่คนเดียวนะครับที่บ้าน แต่ก็ยังว่านะครับอยู่คนเดียวก็เหมือนเป็น แต่สำหรับ ใครที่ นะครับไม่เข้าใจเรื่องบ้านนอกดาวนะครับที่ลุงซื้อนะครับ ให้ตาชาญอยู่นะครับ ก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับของลุงของป้านะครับ EFC นะครับสนับสนุนนะครับโปรทำเพื่อพ่อและก็โปรอื่นๆนะครับสะสมกันรวมกันนะครับ ลุงก็ได้ซื้อบ้านหลังนั้นนะครับมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับของลุงของป้านะครับจากกำลังใจที่ FC ส่งมาให้นะครับ เพราะว่าตาชาญมีปัญหานะครับ เรื่องการนะครับบูลลี่นะครับเรื่อง มีบ้านไม่อยู่จะไปอยู่กับต๊อบนะครับลุงก็จำเป็นนะครับที่จะต้องให้ตาชาญมีที่พักนะครับ อีกเหตุหนึ่งนะครับตาชาญก็ชอบไลฟ์สดนะครับในบ้าน บ้านลุงก็ไม่ได้กั้นนะครับไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับก็เป็นห้องนะครับโล่งๆนะครับมีตู้เสื้อผ้ากั้นนะครับ ตาชาญก็จะนอนอยู่ เตียงนอนนะครับส่วนลุงนอนห้องพระ นะครับป้าก็นอนกับลูกนะครับ ก็มองเห็นกันสวัสดีครับยกระดา Channel ขอบพระคุณมากนะครับยกระดา Channel ที่ร่วมทำบุญนะครับกับลุงมานะครับลุงก็ได้อนุโมทนานะครับสร้างพระใหญ่นะครับกับเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็ พยานนะครับเทพวิสิทธิ์นะครับก็ต้องสาธุบุญด้วยนะครับยกระดา Channel นะครับ นะ ก็ หลังจากที่ นะครับซื้อน็อกดาวน์มานะครับ ลุงก็ว่าจะเอาไปไว้ที่นะครับบ้านกกอก แต่ก็ต้องรื้อนะครับส่วนเป็นกำแพงบ้านนะแล้ววิธีการนะครับวิธีการที่จะเอาบ้านน็อกดาวน์เข้าไป ในรั้วนะครับในตัวบ้านนะครับ มันเป็นเรื่องที่ทำลำบากนะครับพอดี เจ้าของนะครับกิจการบ้านน็อกดาวน์มาดูแล้วรู้สึกว่ามันจะ ทำยากนะครับแล้วก็ มีคนนะครับแขวนเรื่อยๆนะครับว่าจะเอาบ้านมาทำลายป่านู่นนี่นั่นนะครับ ไม่รู้มันหนักอะไรนักหนานะครับนะ คนทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ แขวนอยู่คนเดียวนะครับ ลุงอยู่คนเดียวนะไม่รู้ว่า ขออภัยนะครับบางทีก็อาจจะใช้คำที่ไม่สุภาพ ไม่รู้ว่าลุงไปขี้ใส่หัวเขาหรือเปล่านะครับ นะ มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือไงนะครับเห็นลุงทำอะไรก็ผิดไปหมดนะครับ นะก็หาว่าลุงนะครับจะไปทำลายป่านะครับบ้านนกดาว3x6นะครับ3x6 เมตรนะครับบ้านสำเร็จรูปด้วยนะ ก็ มันลำบากนะครับ นะอึดอัดอยู่ลำบากเอาเข้าก็ยากแถมจะต้องมามีเสี่ยงกับการร้องเรียนอีกโอ้ยลุงก็ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวก็เลย ว่าจะเอามาไว้บ้านที่บ้านวังเยี่ยมนะครับว่าจะไปบ้านวังเยี่ยมนะครับ ก็มีคนไปร้องสปกอีกนะครับไปร้องที่สปกอีก หาว่าเปลี่ยนแปลงสภาพจากพื้นที่เกษตรกลายเป็นบ้านพักนู่นนี่นั่นโอ้ย ลุงเองก็งงกันนะครับสรุปแล้วประเทศไทยนี้นะครับที่ที่ลุงพลจะอยู่ได้ก็คือที่โฉนดที่ดินเท่านั้นนะครับน่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับเป็นโฉนดที่ดิน นส4นส3นส4หรือนส4จเท่านั้นนะครับถ้าลุงพลไปอยู่ในเขตอุทยานนะครับที่เป็นพื้นที่นะครับหมู่บ้านในภูเขานะครับหมู่บ้านเล็กๆในภูเขานะครับก็ผิดอีกนะครับมีคนร้องเรียนว่ารุกป่าอีก คนทั่วบ้านทั่วเมืองทั้งตำบลนะครับผิดลุงพลคนเดียวนะครับเดือดร้อนกันไม่ทั่วนะครับ ทำไมลุงอยู่ไม่สุขนะครับพูดง่ายถ้าลุงอยู่แล้วคนอื่นลำบากนะลุงทำใจไม่ได้ลุงก็ต้องย้ายออกมานะครับพอจะมาอยู่ในที่สปกของพ่อนะครับ จากบ้านนอกดาวมาตั้งสักหน่อยสักหลังนะครับแล้วก็พายูทูบเบอร์มาอยู่บางส่วนผิดอีกนะครับลุงก็เลยอ้าว สรุปแล้วประเทศนี้ สงสัยจะต้องไปอยู่บนฟ้าแล้วแหละต้องลอยบนอากาศแล้วนะครับอยู่พื้นดินนะผิดไปหมดจำเป็นต้อง ไปหาที่ที่เป็นโฉนดที่ดินนะครับสาธุนะครับ
ในเมื่อจำเลยที่หนึ่งพูดเรื่องเดิม อีฉันก็จะพูดเรื่องเดิมเพิ่มเติมความจับผิด หนึ่งละค่ะ คุณบอกว่าตาชาญมาอยู่กับคุณตาชาญก็เหมือนพ่อคุณเหมือนพ่อยายแตน ตาชาญไม่ใช่เหมือนพ่อยายแตนค่ะ แต่ตาชาญเป็นพ่อยายแตน แค่เหมือนได้ยังไง อ๋อหรือนี่เองที่ทำให้ยายแตนอกตัญญู หลอกพ่อไปใช้เพราะคิดว่าคนนี้ไม่ใช่พ่อแท้ๆเหรอ แม่ก็เกิดจากรูกระบอกมาแล้วนี่มาตอนนี้ตาชาญแค่เหมือนพ่อยายแตน ตลกดี เสร็จแล้วที่ตลกมากก็คือว่าคุณกำลังย้อนแย้งกับการที่บอกว่าทำไมคุณถึงต้องซื้อบ้านน็อกดาวน์ให้ตาชาญคุณบอกว่าตาชาญถูกบูลลี่ว่าบ้านใหญ่มีอยู่ไม่อยู่ไปนอนกระต๊อบ คุณต้องพูดออกมาก่อนว่าทำไมตาชาญถึงไปนอนกระต๊อบ มีใครไปบูลลี่แกหรือเปล่าไม่แต่อาจจะมีคนที่อยู่ในบ้านหลังใหญ่ ไอ้สองคนผัวเมียที่มันไม่พอใจที่ตาชาญ ไลฟ์สดตอนกลางคืนแล้วเสียงดังเพราะบ้านคุณมันไม่มีช่องกั้นไม่มีฝา คุณก็เลย พูดอะไรหรือเปล่าทำให้ตาชาญน้อยใจ แล้วไม่อยากนอนที่บ้านใหญ่เลยไปนอนกระต๊อบ ทีนี้พอไปนอนกระต๊อบแล้วคนก็เริ่มถามว่าพ่อคนหนึ่งทำไมอยู่ในบ้านหลังใหญ่เบิ่มไม่ได้คุณต่อห้องออกมาให้หลานอยู่ ให้ยูทูบเบอร์เสาร์อาทิตย์ไอ้ทหารนั่นนะมาอยู่คุณให้เขาอยู่ได้เป็นสัดเป็นส่วน แต่พ่อคนหนึ่งต้องมานอนกระต๊อบข้างนอก นี่แหละคุณถึงคิดจะซื้อบ้านน็อกดาวน์ให้เพื่อจะเอาหน้าว่าทำโปรเพื่อพ่อแต่จริงๆอาจจะแค่อยากจะทำโปรขายโปรเท่านั้นเองเพราะบ้านที่ซื้อมาจริงๆ มันก็ไม่ได้ซื้อยกให้ตาชาญแต่คุณบอกเอง ว่าให้อยู่เฉยๆแต่บ้านนั้นเป็นน้ำพักน้ำแรงของคุณแต่คุณอาศัยชื่อเสียงความน่าสงสารของตาชาญให้ FC ช่วยซื้อ ที่เขาติติงคุณก็คือตรงนี้และทีนี้คุณมาบอกว่าทำไมคุณถึงต้องยกบ้านไปอยู่วังเยี่ยม ตอนแรกคุณไม่ได้คิดจะย้ายไปวังเยี่ยมกันนะ คุณเกิดน้อยใจอะไรกันก็ไม่รู้ ไม่มีใครไล่คุณไปวังเยี่ยม แต่ปาริจิตหงุดงูอยู่ไม่ได้เพราะนั่นเป็นที่ป่า แต่อยู่ไม่อยู่คุณก็จะย้ายครัวไปอยู่ทางนู้นกัน ทีนี้คุณไม่มองความผิดตัวเองเลยเวลาใครเขาร้องเรียนคุณ คุณบอกว่าคุณไปขี้บนหัวเขาเหรอ คุณกำลังเหยียบย่ำกฎหมายนะคะ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณไม่มีสิทธิ์ ไปใช้ที่สปก.ตรงนั้นอย่างนั้น เพราะคุณไม่ใช่เกษตรกร ถ้าคุณไปใช้ที่ตรงนั้นเนี่ย มันก็ผิดกฎของเขา คนเขาก็มีสิทธิ์ร้องเรียน ไอ้คนที่มันชอบทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยนะคะชอบพูดว่าคนอื่นก็ทำผิดกันทำไมไม่ไปดู ทำไมมาดูแต่ผมคนเดียวอย่างนี้มันใช้ได้เหรอคะ อย่างนี้มันลียำหมานะ ความคิดแบบเนี้ย ความคิดที่ว่าคุณทำผิดแล้วคุณอยากจะให้คนอื่นเงียบ ไม่ปริปาก ความคิดแบบนี้เป็นความคิดของคนดีเหรอ เป็นความคิดของคนจิตอาสาเหรอคะที่จะเอาเปรียบสังคมอ่ะนี่เหรอจิตอาสานี่หรือนักบุญ แล้วคุณโทษแต่คนอื่น คุณบอกว่าคุณต้องย้ายไปเพราะไม่งั้นจะเป็นการรุกป่าเอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งจะเป็นการรุกป่าไม่เกี่ยวค่ะบ้านน็อกดาวน์ถ้ามาตั้งในพื้นที่บ้านของคุณที่ป่าตรงนั้นรัฐให้อยู่ทำกินและอยู่อาศัยคุณมีสิทธิ์แต่ที่ปาริจิตอยู่ไม่ได้ คุณไปนอนใต้สะดือปาริจิตเลย ปาริจิตไม่ใช่ศาลพระภูมินะที่ไปตั้งเป็นศาลเหมือนเป็น ส่วนหนึ่งของบ้านเป็นเครื่องประดับเป็นอะไรไม่ใช่ค่ะ ตรงนั้นมันเป็นที่ป่าปาริจิตอยู่ไม่ได้เพราะปาริจิตไม่เข้าหลักเกณฑ์ของการอนุโลมให้ใช้ผืนที่ป่า แต่บ้านคุณน่ะเข้า แล้วถ้าเอาบ้านน็อกดาวน์ไปตั้งก็ตั้งได้ จริงๆบ้านน็อกดาวน์จะยกตั้งถ้าเกิดคุณจะเอาจริงๆมันก็ทำได้ค่ะ ถ้าคุณจะมาอ้างว่าเดี๋ยวจะมีคนไปร้องเรียนว่าจะต้องเอารถไป ดิฉันได้พูดถึงตรงนี้ที่พูดถึงนั่นก็คือจะชี้บอกว่าระวังนะจะมีคนไปร้องเรียนถ้าคุณทำโดยพละการอีก ให้ไปขออนุญาตซะเขาอนุโลมให้ได้อยู่แล้วเพราะมันก็เป็นทางตรงนั้นนิดเดียว ถ้าคุณไปขออนุญาตป่าไม้ท่านก็คงจะอนุญาตให้คุณ เอารถยกรถอะไรเข้าไปแล้วก็ยกตั้งได้ ตอนแรกที่ ช่างตั้งบ้านไปดู คุณไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยว่าลำบากลำบนช่างบอกว่าตั้งไม่ได้ ก็เห็นเตรียมพื้นที่กันดิบดี ทำไมคุณไม่ยอมพูดความจริงให้มันตรงกัน คุณคิดจะเอาบ้านนกดาวไปตั้งตอนที่คุณเกิดน้อยอกน้อยใจอะไรก็ไม่รู้แล้วจะย้ายไปอยู่วังเยี่ยม แล้วตอนคุณคิดจะย้ายไปอยู่วังเยี่ยมตรงที่สปก.นั่นน่ะ คุณก็ไม่ได้คิดที่จะเอาปาริจิตไปจริงไหมเพราะที่ตรงนั้นมันตั้งไม่ได้ มันก็ไม่พอจะตั้ง เพราะฉะนั้นตอนแรกโปรแกรมของคุณที่จะย้ายไปวังเยี่ยมเนี่ย คุณอาจจะย้ายไปเพราะคุณทนเห็นปาริจิตถูกทุบไม่ได้ คุณไม่ได้คิดจะย้ายปาริจิตไปอะไรทางไหนเลยนะ คุณปล่อยเวลาผ่านไปเท่านั้นเอง จนกระทั่งคุณถูกบล็อกว่าคุณใช้ที่สปก.นั้นไม่ได้ คุณต้องดิ้นรน หาที่โฉนดนั่นแหละ แล้วคุณไปได้ที่โฉนด8 ไร่ แล้วก็มีคนแนะนำคุณอย่างช่องมดแนะนำคุณว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าทำอย่างนี้ดีกว่า คุณยังทำมาหากินกับปาริจิตได้อีกนาน ทำไมคุณไม่โทษความผิดของตัวเอง ว่าถ้าคุณทำถูกต้อง หน้าไหนมันจะไปร้องเรียนคุณได้ ก็ทำให้มันถูกสักก็สิ้นเรื่องทำไมไม่ทำล่ะเพราะจิตอาสา อ๋อแล้วคุณบอกว่าคนอย่างคุณเนี่ยนะ คงจะหาที่อยู่ที่ไหนไม่ได้และต้องบินอยู่บนฟ้า คุณมีที่อยู่ได้อีกที่หนึ่งค่ะ อยู่ฟรีด้วย น้ำไฟฟรีอาหารฟรีด้วย อยู่ในคุกไง เดี๋ยวพอคดีจบคุณก็จะได้อยู่ฟรี ทั้งผัวทั้งเมียในคุก มันสะใจไหมน้อง <laughs> อ้อแถมอีกนิดนึงนะคะ คุณบอกว่าคุณมีที่อยู่มีที่ดินเป็นของ ตัวเองเป็นที่ดินโฉนดเป็นชื่อของคุณ แล้วทำไมคุณยกครัวทั้งสี่ชีวิตมาอาศัยพี่ชายพี่สะใภ้อยู่ล่ะคะ มาแม่อาศัยเขาอยู่ในห้องเล็กๆอุดอู้กันอยู่ทำไม ทำไมคุณไม่คิดสร้างบ้านในที่ของคุณ ไฟก็มีแล้วทำไมคุณถึงไม่คิดจะย้ายไป หรือว่าวันนี้ที่คุณไม่ไปนาดงดอกกันเลย เพราะว่า เขาเอาบ้านนกดาวมาลงให้แล้วที่วังเยี่ยม ใช่หรือเปล่า ช่างเขายกบ้านนกดาวมาลงให้ที่วังเยี่ยมใช่ไหม เดี๋ยวจะหาคนไปดู ลงเมื่อไหร่แจ้งเมื่อนั้นเห็นเมื่อไหร่ แจ้งเมื่อนั้น